เรือนกวนซานโอ้ จั่งแม่นนายแรง จักเป็นแนวใดล่ะครอบครัวป่วนปั่น มีตั้งแต่ฆ่าตั้งแต่สิ ย้านแต่เอื้อยฮุบมรดกเบิด อันจะเกิดความโลภตอนบั้นปลายสุดท้ายชีวิตแหม ให้ว่า เว้าจาบ่ดีบ่ดี ขู่ฆ่าเอื้อยเทิงขู่ฆ่าแม่มันเบิดปี น้องนุ่งจั่งค่อยเป็นแนวนั้น บ่คิดเบิ่งยามเจ้าของย่างบ่ได้ผู้ใดสิปัวมันบ่แม่นลูกหลาน โอ้ มื้อนี้มาจ่มฟังให้ฟังอีกเนาะ <laughs> จนคุณนั่น <laughs> หวัดดีค่ะคุณธีรพงษ์ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณธีรพงษ์มาให้กำลังแรงใจ จนนั่น <laughs> พ่อเฒ่าโปเต้ว่าอย่าจ่มเด้อมื้อนี้มาแล้ว <laughs> คุณโปเต้ว่าอย่าจ่มเด้อว่าซั่นโอ๊ยนาย มื้อนั้นผู้ใดบุมาคอมเมนต์ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะโอ๊ยเฒ่าปานใดก็ยังมาเฮ็ด YouTube อยู่เนาะพะนะว่าแหม <laughs> เฒ่าปานใดยังมาเฮ็ด YouTube อยู่ว่าซั่น <laughs> เขาว่าข้อย <laughs> เขาว่าข้อยเฒ่าก็มาเฮ็ด YouTube พะนะลุงมิตร <laughs> ตั้งแต่คนเฒ่ากว่าข้อยเขาก็ยังเฮ็ดเนาะ <laughs> มาคอมเมนต์ ว่าข้อยเฮ็ดเฒ่าแล้วข้อยเฮ็ด YouTube ตาข้อยบ่ดีข้อยบ่เห็นหุ่ง <laughs> ข้อยยอมรับอยู่ว่าตาข้อยห่าเที่ยข้อยใส่แว่น แว่นข้อยก็ไปตัดมาเดะบ่แม่นว่าข้อยบ่ตัดเดะข้อยเคยตัดแว่นท็อปเจริญข้อยมีฮอดใบประกาศอย่างดี แต่ว่า เขาก็ให้แว่นสำรองมาอยู่ดอกแต่ว่าสายตาข้อยเกินแว่นนั่นติล่ะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆเด้อคุณธีรพงษ์ขอบคุณหลายๆสายตาข้อยเกินแว่นข้อยก็มีอยู่มีใบรับประกันจากแว่นท็อปเจริญอย่างดีพู้นข้อยไปตัดมาก็แพงอยู่ข้อยก็ใส่บ่ได้คือเก่าเพราะว่าข้อยเฒ่าไปนำสายตายาวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยไปตัดแต่ก่อน ใบรับประกันอิหยังข้อยก็มีเรียบร้อย แต่ว่าข้อยแฮ่งบ่ได้ใส่ต่ออันนี้ข้อยก็ไปซื้อเขามาเดะนี่ซื้ออยู่นั่น ซื้อ อันนี้ข้อยซื้ออยู่บิ๊กซีแต่ก่อนนี่เขาขายรุ่นนี้250ข้อยไปซื้อมา500ข้อยก็เลยเอาให้หมู่อันหนึ่งให้อ้ายกรอันหนึ่งอ้ายกรขอเอาข้อยก็เลยให้อ้ายกรนำอันหนึ่ง ว่าให้หนูจักอันแหน่ว่าซั้นข้อยก็เลยให้ข้อยซื้อมา500สองอันอันละ250ซื้อมาเผื่อกันแตกพี่น้อง อันนี้ข้อยก็ไปซื้อมาใหม่เอาไว้หั้นเอาไว้สำรองนำ ไว้สำรองนำห่าเที่ยมันแตก ไปตัดก็คือเก่าเฮ็ดหยังก็คือเก่าแล้วก็เลยไป ซื้อเอาใส่รู้ว่ามันพอดีตาแล้วก็ ใส่ ข้อยก็เลยไปเอาจั่งซั้นเอาบัดนี้ เลยบ่ได้ตัด เลยบ่ได้แพง คิดเบิ่งเนาะ เราตัดบ่แม่นน้อยพันแหมพี่น้องเอ้ย มาคิดเบิ่งแล้ว คันเรามาซื้อแว่นตาเทื่อละอันละอันใส่นี่ได้บ่แม่นน้อย คิดเบิ่งเอาโลด ข้อยตัดซ้ำว่าแพง ซื้อแว่นตาใส่ 250 ตัดแว่นนั่นจะว่าจักพัน เอามาก็เลยเสียดายเงิน เซาไปตัดแล้วล่ะ มาเฮ็ดจั่งซี้เอา มาซื้อจั่งซี้เอา ตัดมาแล้วก็บ่ได้ใส่พอปี เสียดายเงิน ตัดมาแพงซื่อ แต่เจ้านายข้อยแฮ่งรวยดอก เพิ่นยังบ่ไปตัดแว่นตาใส่ เพิ่นก็ซื้อคือข้อยล่ะ เพิ่นว่า อย่าไปตัด ตัดใส่แพงเฉยๆ แล้วก็ไม่คุ้มค่า ถึงเราจะตัดแพง เวลามันตกลงมา มันก็พังเหมือนกัน ว่าซั่นว่า ไปซื้อเอาถูกๆ มาใส่ มันก็ใส่ได้คือกัน ว่าซั่น ข้อยก็เลยเฮ็ดตามจั่งซั้น เทิงข้อยก็บ่มักซื้อแพงอยู่แล้ว ข้อยบ่มีเงิน เอาไว้แต่ซื้อแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ มันแพงหั้นนะ อันตัดมา 4,000 5,000 ก็ใส่บ่ได้ แต่ว่าบ่ตัดพอหมื่นดอกว่า บ่ตัดเป็นหมื่นเป็นนั่นคือเขาดอก ตัดมาจากแว่นท็อปเจริญ ข้อยก็ได้ใบรับประกันมาอย่างดี ข้อยไปอัน อันนั้นบัดนี้ขามันหักมันตก บ่แม่นน็อตตรงนี้แล้วมันหลวม ข้อยก็เลยเอาไปเฮ็ดอยู่แว่นท็อปเจริญ เฮ็ดมาแล้วก็บ่ดีคือเก่า ข้อยเลยเซา เซาแล้วเลยเซาใส่เลย ขอบคุณ สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ